สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องฟ้าค่ะ วันนี้น้องฟ้าก็มากับสูตรหวยลาวพัฒนานะคะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 19 เดือน 9 จนถึงวันที่ 13 นะคะ มาดูสูตรหาตัวเด่นค่ะ น้องฟ้าก็จะดูหลักพันและหลักร้อยนะคะ บวกกันค่ะ แต่เมื่อเราเจอเลข 0 นะคะ ในหลักร้อยหรือหลักพันนะคะ จะเปลี่ยนเป็นเลข 1 ทันทีนะคะ ก็ไล่ดูเลยนะคะ ถ้าเราเจอ 0 ให้เปลี่ยนเป็น 1 มีงวดเดียวนะคะ จะได้ 1 บวก 8 ค่ะ เป็น 9 เด่น 9 เลยนะคะ กับ 8 ค่ะ ตรงนี้ลบ 1 ค่ะ 9 ลบ 1 แต้มก็เหลือ 8 นะคะ เด่น 9 8 ค่ะ 9 บวก 2 ค่ะ เป็น 11 ใช้ 1 ก็เด่น 1 กับ 0 นะคะ 4 บวก 4 เป็น 8 ค่ะ เด่น 8 7 6 บวก 9 ค่ะ เป็น 15 ใช้ 5 เด่น 5 4 2 บวก 7 ค่ะ เป็น 9 เด่น 9 8 9 บวก 5 เป็น 14 เด่น 4 3 8 บวก 6 เป็น 14 ค่ะ เด่น 4 3 1 บวก 7 เป็น 8 ค่ะ เด่น 8 7 3 บวก 9 เป็น 2 ค่ะ เด่น 2 1 7 บวก 3 เป็น 10 ค่ะ ใช้ 0 เด่น 0 9 นะคะ นี่นะคะ ตัวเด่นเมื่อเราได้ครบแล้วนะคะ ก็ดูสูตรเจาะค่ะ ร้อยนะคะ หลักร้อยคือ 8 ค่ะ ลบหน่วยคือ 2 ค่ะ แล้วก็บวก 3 นะคะ บวก 3 ทุกรอบค่ะ 8 ลบ 2 ค่ะ เหลือ 6 6 บวก 3 เป็น 9 นะคะ 9 นับเพิ่มขึ้นไปค่ะ 0 1 2 3 ตัวเจาะก็จะมี 99 90 91 92 93 89 80 81 82 83 วันที่ 22 ค่ะ ออก 92 เด่น 9 นะคะ เจาะ 2 ค่ะ ก็เป็นตัวนี้นะคะ เข้า 92 เลขล่างนะคะ 2 ลบ 2 เหลือ 0 ค่ะ 0 บวก 3 ได้ 3 3 4 5 6 7 งวดนี้ออก 15 เด่น 1 เจาะ 5 ค่ะ 15 เลขบน 4 ลบ 5 เหลือ 1 1 บวก 3 เป็น 4 ค่ะ 4 5 6 7 8 งวดนี้ออก 58 ค่ะ เด่น 8 เจาะ 5 58 เลขบนนะคะ 9 ลบ 8 เหลือ 1 บวก 3 เป็น 4 ค่ะ ออก 74 นะคะ เด่น 4 ค่ะ เจาะ 7 นะคะ 74 เลขบนค่ะ 7 ลบ 4 เหลือ 3 บวก 3 เป็น 6 ค่ะ งวดนี้นะคะก็ออก 95 นะคะ เด่น 9 ค่ะ แต่ว่าตัวเจาะไม่มีเลข 5 นะคะ ก็จะเป็นตัวเจาะหลุดค่ะ แต่ว่าเข้าเด่นเลข 9 นะคะ เลขเด่น 5 ลบ 6 เหลือ 1 บวก 3 เป็น 4 ค่ะ งวดนี้ออก 54 ค่ะ เด่น 4 เจาะ 5 นะคะ 54 เลขบนค่ะ 6 ลบ 4 ค่ะ เหลือ 2 ค่ะ บวก 3 เป็น 5 ค่ะ ออก 39 นะคะ เด่น 3 เจาะ 9 เลขบนค่ะ 7 ลบ 9 ค่ะ เหลือ 2 2 บวก 3 เป็น 5 ค่ะ งวดนี้นะคะ ไม่มี 87 ค่ะ จะเป็นงวดแรกที่หลุดนะคะ ดูรอบถัดไปเลยค่ะ 9 ลบ 6 เหลือ 3 บวก 3 เป็น 6 ค่ะ งวดนี้ออก 18 ค่ะ 1 เจาะ 8 นะคะ เลขบนค่ะ มาดูงวดวันนี้นะคะ 3 ลบ 8 เหลือ 5 5 บวก 3 เป็น 8 ค่ะ ก็จะเด่น 09 นะคะ เจาะก็จะมี 08 09 00 01 02 ค่ะ 98 99 90 91 92 นะคะ ก็จะมีเลขซ้ำนะคะ เลขซ้ำกับเลขเบิ้ลนะคะ สามารถตัดออกได้ค่ะ แต่ถ้าใช้สูตรเก่านะคะ สูตรเดิมนะคะ สูตรแรกที่น้องฟ้าชอบก็จะเป็นหลักแสนบวกหลักสิบค่ะ เมื่อบวกกันแล้วจะได้ 0 ค่ะ จะเด่น 0 1 ส่วนตัวเจาะนะคะ ก็คือเอาหลักพันและหลักร้อยลบกัน 7 ลบ 3 เหลือ 4 ค่ะ 4 5 6 7 8 ถ้าเป็นสูตร 2 นะคะ อันนี้สูตร 1 อันนี้สูตร 2 คือสูตรเดิมของเรานะคะ ก็จะเด่น 0 4 0 5 0 6 0 7 08 14 15 16 17 18 นะคะ ก็สามารถเลือกได้นะคะ ตัวนี้ตัดออกก็สามารถเอาเลขของสูตรที่ 2 มาใส่ได้ค่ะ ก็จะเป็น 2 สูตรที่เข้าดีนะคะ น้องฟ้าก็แนะนำเลยค่ะ สำหรับพี่ๆ ท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มนะคะ กลุ่มหวยของน้องฟ้าก็จะมีแนวทางต่างๆ ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวยไทย ลาว ฮานอย หุ้น แล้วก็ยี่กี่ สามารถทักเข้ามาขอเข้ากลุ่มน้องฟ้าได้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ